โอเคครับตอนนี้อยู่ที่ เซนทรัลนะฮะเซนทรัล จะสังเกตว่าไฟก็ยังไม่เปิดเลยนะครับ เพราะตอนนี้อยู่ที่1 ทุ่มแล้วฮะ1 ทุ่ม ผมจำไม่ได้นะว่า เซนทรัลเชียงรายนี่ เขาปิดกี่โมงนะ แล้ววันนี้วันที่30นะครับ วันนี้วันที่30 เมษา เป็น วันสุดท้ายนะครับ วันสุดท้ายสำหรับการใช้มาตรการ พ.ร.ก. ก็เลย จะขอสำรวจเซ็นทรัลสักเล็กน้อย นะฮะผมปิดหน้ากากอาจจะพูดไม่ชัดเล็กน้อย มาละมาละ และคลิปเก่าก็ชวนไปดูที่บิ๊กซีแล้วนะ บรรยากาศก็ตามนั้นนะครับ ซึ่งจะมีหลายคลิปแล้วแต่เซ็นทรัลนี่ มันตรงข้ามบิ๊กซีแล้วก็ผมไม่ค่อยได้เข้ามา ได้ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่ง เพื่อมาถ่ายคลิปนะฮะ โอเค สังเกตได้ว่า ไฟไม่ได้เปิดนะ เข้าไปเลย เดี๋ยวขอปิดกล้องก่อนเพราะว่าเขาไม่ให้ถ่าย เรารีบแอบถ่ายกันหน่อยนะฮะ จะทำอะไรก็รีบๆทำแล้วอย่าประเจิดประเจ้อซึ่งเมื่อกี้ผ่านเข้ามาแล้วก็คือซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับถึง3 ทุ่มครับ ห้างถึง2 ทุ่มครับ นะฮะบรรยากาศข้างบนก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะจากคลิปเก่ากลางเดือนที่แล้ว นะครับ และธนาคารก็เปิดทำงานปกตินะ เปิดทำงานปกติเป็นชั้นที่3นะฮะ โอเค ก็จะมี Power Buy ใช่ไหมที่ยังทำงานอยู่แล้วก็ J-Mart กับ บูธเล็กๆน้อยๆพวกมือถืออ่ะ เหมือนคลิปเก่านะฮะเช่นพวกขายกาแฟขาย ไก่ขายอะไรเงี้ย KFC McDonald's นะฮะ ส่วนบริเวณพวกนี้ยังเหมือนเดิมกันอยู่ บูธต่างๆในนี้ยังปิดอยู่ นะ ซึ่งคงต้อง รอวันที่1เป็นต้นไปนะ ที่จะเปิดทำการแบบปกติได้นะ ห้างแต่ไม่แน่ใจ นะแต่เข้าใจว่าน่าจะเริ่มทยอยเปิดกันบ้างละ แต่ยังมีการ ดีเลย์กันเกิดขึ้นอีกแล้วก็จะใช้พรก.ควบเพิ่มอีกหมายถึงพรก.ยืดเวลาอีกนะ จะเป็นบางที่เท่านั้นซึ่งผมสนใจว่า ร้านอาหารร้านชาบูร้านอะไรต่างๆเนี่ย จะโอเคไหมซึ่งถ้าลิฟต์อย่างนี้แล้วแสดงว่า คงไม่ได้ขายกันแล้วครับ และใครจะมาเดินห้างขึ้นไปซื้อถ้าร้านไหนเปิดนะ อย่าง ร้านไหนล่ะ ชาบูต่างๆนะ บาร์บีคิว พาซ่าอะไรเงี้ยก็จะ ขายเป็นแบบ เอาไปกินที่บ้านไงนะ แต่ด้วยที่ว่าพอคน ไม่เยอะพอหรืออะไรพอปุ๊บเนี่ย เขาก็จะไม่ขายเลยดีกว่าซึ่งทุกทีเนี่ย จะเปิดขายถึงทุ่มได้มั้ง นะ สองทุ่มสองทุ่มพ่อบอกว่าห้างปิดสองทุ่มแสดงว่า ในห้างก็จะปิดสองทุ่มนั่นแหละอ่ะก็ยังเหลืออยู่บ้างใช่ไหม นะฮะ ก็จะเป็นของ อะไรอ่ะ นะ แล้วมาดู อีกเล็กน้อย บริเวณเหล่านี้ก็ยังทำงานอยู่บ้าง นะซุปเปอร์ลาวานี่ของยาโยอินะฮะ ซึ่งยังไงก็ต้องเป็น สั่งกลับบ้านนะครับ ข้างในจะมีแต่พนักงานนั่นแหละ นะครับ แสดงว่าบางที่นะ ไม่ขายให้นะฮะ แล้วก็ MK บริการเหมือน Big C นะฮะ บริการเหมือน Big C บริการเหมือน Big C เหมือนเดิม ก็คือ ขายที่ หน้าร้านอย่างเดียว ให้นำกลับไปทานข้างนอก ทานที่บ้านนะฮะ บริเวณอื่น อันนี้ชั้นที่3นะ ชั้นสุดท้าย ชั้นบนสุดสินะ อันนี้ก็เช่นกันเริ่มทำความสะอาดแล้วฮะ ก็เป็น ฟูจินะฮะ ฟูจิซึ่ง น่าจะรับออเดอร์ไปกินข้างนอกนะ รับออเดอร์ไปกินข้างนอกกัน ก็แม่บ้านทำความสะอาด ส่วนไดโดมอนก็ จะเป็นการงดบริการชั่วคราวเหรอ ผิดเลยนี่นะ ใช่ใช่ใช่ เพราะไม่มีอะไรวางแล้วล่ะ คือไม่ทำเลย ไม่ขายเลยล่ะ นะครับ อันนี้ขายอยู่บ้างเห็นไหม ส่วน เดลี่ควีนนะเดลี่ควีนสาขาบิ๊กซียังขายอยู่นะ แต่ที่นี่ไม่ อันนี้ล่ะ อันนี้น่าจะนำกลับใช่ไหม นะ นี่ร้านอะไรฮะ ฟินอะไรสักอย่าง ครับ ซิสเลอร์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 เงียบ ซิสเลอร์ ก็เหลือแต่โรบินสัน ที่ยังขายบ้างเป็นจุดเป็นจุดไปก็คือ ยังไงดีฮอตพอตฮอตพอตปิดเลยเห็นไหม ฮอตพอต โอเค ขายกันอย่างเงี้ย ด้านใน ไม่รู้ขายกันบ้างหรือเปล่ามันเป็นแบบแผนกเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ซูเปอร์มาร์เก็ตไง ไม่ใช่ซูเปอร์มาร์เก็ตเรียกว่าไง เครื่องใช้ไฟฟ้าเนาะ ไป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  กลับลง ก็ไม่ต่างกับบรรยากาศที่สัปดาห์ก่อน นะครับ ไม่ต่างกับบรรยากาศที่ผมเคยสำรวจ คราวแล้วไม่ต่างกันนะฮะแต่ว่าหลายๆร้านปิดแทน ปิดเพิ่มนะ ปิดเพิ่ม นั่นแหละ แต่ว่าบูธเล็กๆเล็กๆก็จะยัง บริการอยู่บ้างนะฮะเพราะบางคนก็คงจะเดินมา นั่งพักผ่อนชิวๆนะ นั่งพักผ่อนชิวๆแถวโต๊ะแถวอะไรอย่างเงี้ยบ้างแล้วก็ซื้อกินบ้างเล็กน้อยอะไรเงี้ยนะ ไปดูชั้นล่างกันดีกว่า เป็นชั้นนี้แหละ ชั้นที่เป็นกาดสวนแก้วนั่นแหละนะ ชั้นด้านล่าง ซึ่งตรงบริเวณนี้ผมยังไม่เคยมาเดินสำรวจดูซึ่งก็จะเงียบโดยปกติเสาร์อาทิตย์ เดิมนะจะมี เด็กๆเขามาเล่นของเล่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาเล่นไอ้หยอดเหรียญอะไอ้ รถไดโนเสาร์หยอดเหรียญอะ ก็ บริเวณร้านยา นะฮะ ร้านยา ร้านมือถือขายอยู่อย่างเงี้ยนะบริการอยู่ ใช่ แต่โดยทั่วไปมันจะเงียบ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 เหงาไง เดินต่ออีกนิดนึงเนาะ ก็ตรงนั้นขายอยู่ เป็นพวกน้ำ เนี่ยบานาน่าเนี่ยเห็นไหมบานาน่าเปิดอยู่นะเป็นพวกไอที เปิดอยู่นะครับ แล้วก็ มีบริการเครื่องดื่มตรงบูธนี้ก็ยังขายอยู่ไง ถ้าเป็น บูธ กลางๆส่วนบริเวณนี้ที่ เด็กเขามาออกกำลังกายเล่นหรือพ่อแม่มานั่งพักผ่อนก็ ถูกปิด นะจริงๆไม่ปิดหรอกนะจริงๆไม่มีอะไรมาขวางมาอะไรหรอกแต่ว่า พอผ่านกลางเดือนมาใช่ไหม ช่วงกลางเดือนอ่ะก็เริ่มเข้มงวดมากขึ้นนะฮะ เข้มงวดมากขึ้นก็เลยเอาอะไรมาปิดให้หมดเลย ไม่ให้นั่งไม่ให้ใช้ นะครับ นะ เอ๊ะศูนย์ทูตรงนี้เปิดที่เดียวหรือเปล่าเนี่ย ไม่รู้นะเพราะตอนนี้มันถึงเวลาคือ จะ 2 ทุ่มแล้วอะ 1 ทุ่ม 50แล้วตอนเนี้ย ของเล่น ก็จะมีที่นั่งนะครับ แล้วก็เป็นพวก รถ ไดโนเสาร์อะไรจะอยู่ข้างๆนู่นน่ะ ก็ปิดกั้นแค่นี้ เดินออกไปก็ทะลุร้านขายของตรงนู้นปิดหมด ทูเปิดอย่างนี้เหมือนกับ ทำงานเฉพาะสาขาเซ็นทรัลหรือเปล่า นะฮะเห็นไหม นะเพราะว่าที่บิ๊กซีเนี่ยจะไม่มีคนเลย นะครับ ที่บิ๊กซีไม่มีคนส่วนเปิดไฟ AIS แสดงว่าอาจจะ ทำงานเฉพาะที่ มีไฟ ก็แสดงว่าปิดไปละ นะ แสดงว่าทำงานเฉพาะที่เซ็นทรัล นะครับ เพราะบิ๊กซีไม่ทำงาน นะ ผมก็เพิ่งรู้นี่แหละ ว่าศูนย์บางศูนย์ก็จะมา ลงมาให้ทำงานที่นี่แทน น่าจะเป็นอย่างนั้น โอเค ร้านตำรับไทยฮะตำรับไทย ขายประเภทโอท็อปทางตำรับไทยขายประเภทโอท็อปต่างๆชิมฟรีค่ะโอ้โหอยากชิมอะไรเปิดชิมได้หมดเลยนะนี่ มีวงมีวายอะไรด้วยเนี่ยวันหลังก่อนเถอะ โอเคไปที่ทางออกทางเข้าเข้ามาทางไหนก็ออกทางนั้นแหละนะ ตรงนี้ก็บริเวณ ของโอท็อปโอท็อปโอท็อปก็ยังขายปกติกันอยู่นะแต่ตอนนี้มันดึกแล้วล่ะเอ้ยมันเริ่มค่ำแล้วล่ะ ไปที่กาดสวนแก้ว เอ้ยกาดหลวง กาดหลวงกัน นะครับคึกคักตรงนี้มุมนี้เท่านั้นที่คึกคักไป งั้นก็โอเคแค่นี้ก่อนนะฮะ ผมต้องออกประตู ที่เราเข้ามาแล้วล่ะ นะฮะ ซุปเปอร์มาร์เก็ตคึกคักมาก โอเคครับ bye